ครับสวัสดีครับผมเจ้าบอยบ้านน็อคดาวน์ครับผม ร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำสาขาสองของผมนะครับ
อู้
ตรงนี้ซึ่ง ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเส้นสองสี่เหมือนเดิมครับซึ่ง เอฟ ซี ถ้ามาจากทางอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษจะผ่านตรงนี้เลยครับที่ถนนถนนสี่เลนเหมือนเดิมครับหาง่ายครับฝั่งนี้
ครับ ถ้ามาจากอุบลราชธานีศรีเกษสุรินทร์
ใช่
จะเห็นบ้านเหล็กเป็นแบบนี้ คือของลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์สาขาสองที่เราขยายออกมา
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้สาขาหนึ่งแน่นเลยตอนนี้มีแต่งานสั่ง
โอ้โห แน่น
ครับผมลูกค้าจองบ้านแบบว่า
<laughs> ครับ
ทำไม่ทันกันเลยครับตอนนี้
ทำไม่ทัน
ครับผมก็เลยขยับมาเปิดสาขาสองตอนนี้กำลังปรับพื้นที่อะไรอยู่
อ๋อ
ครับผม ยังยังไม่ลงตัวครับแต่ก็ช่างก็ทำงานกันทุกวัน
ครับ
ครับตรงนี้
ก็จะมีทีมช่างมาประจำอยู่ที่สาขาสองด้วย
ใช่สาขาสองนี่มีอยู่หกคน
หกคน
ครับเป็นช่างเหล็กทั้งหมด
โอ้จะเน้นบ้านเหล็กเลยสาขาสองนี่
ใช่ จะเป็นเน้นเน้นบ้านเหล็กแล้วก็อาจจะมีไม้อาจจะมีพวกศาลาไม้อะไรมาตั้งแซมครับผมนิดๆหน่อยๆครับ
ครับ โอ้เดี๋ยวพาแนะนำคร่าวๆของราคาที่อยู่ในสาขาสองให้
ตรงนี้
เอฟ ซี เราฟังหน่อยครับ
ครับ ก็หลังนี้เป็นยอดฮิตเลย
ครับ
สองแสนสามหมื่นบาท
สองแสนสามหมื่นบาทขนาดเท่าไหร่ครับหลังนี้
สามคูณหกเป็นห้าสิบ
ครับ
ครับหลังนี้ติดจองแล้วเรียบร้อยครับผม
โอ้ย ติดจองเรียบร้อย
ครับเรียบร้อยแล้วหลังนี้ครับ
แต่แต่ถ้าคนไหนอยากได้ภาพอยากได้อะไรพิเศษนี่สามารถขอมาทางไลน์ของของช่างบอยได้ไหมครับ
ได้ครับผมบันทึกเบอร์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก สอง ศูนย์ เก้าจะขึ้นไลน์เลยครับผม
จะขึ้นไลน์เลย
ครับชื่อบอยครับผมในไลน์
สามารถทักมาได้ถ้าอยากได้แบบที่ลูกค้าจองเนี่ยสามารถขอได้
ครับผม
โอ้
ครับ
เท่าไหร่นะสาม
พอต้น สามคูณหกเมตรห้าสิบตรงนี้
ราคา
ราคาสองแสนสามครับตอน
สองแสนสาม
ตอนนี้ก็มีจองมาแบบเดียวกันเนี่ยหนึ่งหลังครับ
หนึ่งหลัง
ครับลูกค้าอยู่ใกล้ๆนี่เองประคนชัยนี่เอง
ครับ โอ
ครับผม ค้รับ ก็ตอนนี้ที่มีจองจองสองหลังนี้เหลือหลังเดียว
อ้าวสาขาสองโดนไปสองหลังแล้ว
ครับ ใช่ครับแล้วก็ที่มีมาจีบทรงจั่ว
ครับ
ครับเพราะว่าลูกค้าเขายังไม่เห็นภาพ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็พยายามเร่งให้ช่างเขามุงหลังคาอะไรให้มันเห็นภาพเยอะที่สุดครับลูกค้าจะได้มาดู
อ๋อส่วน
ครับ
ในสาขาสองนี่มีบ้านเหล็กเป็นหลักนะครับช่างหก
ใช่
หกคนแต่ทำได้เร็วมาก
ครับ นี่
หลังหลังไหนที่ติดจองบ้างนะครับช่างบอย
หลังนี้หลังนี้ครับผม
หลังนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ครับแสนห้าหมื่นห้าพัน
เฮ้ย
ครับ เพราะว่าอย่างอย่างอย่างตัวเนี้ย ลูกค้าที่เคยซื้อไปเขาก็บอกว่าเขาซื้อไปขนาดสามคูณสาม
ครับ
ครับชั้นนั้นหน้า พอๆกันครับเขาซื้อไปแสนสองกว่า ครับอันเตของเราอ่ะเราขยับไซส์เป็นสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบตัวห้อง
ตัวห้อง
ครับซึ่งเราอยากให้ลูกค้าได้ห้องที่โล่งขึ้น
ครับผม
ครับราคามันจะอัพไปอีก
โอ
ตรง้นี้
แต่มันก็ถ้าถ้าเป็นความกว้างของตัวบ้านสุดตัวบ้านนะเท่าไหร่ครับกว้างยาวสุดเท่าไหร่
ห้าเมตร
โอ้ก็กว้างนะ
ห้าคูณสามครับตรงนี้
ห้าเมตรคูณสามเมตร
ใช่ครับ
โอ้แล้วมีที่นั่งยื่นออกมาอีกเป็นห้าสิบเซนเลยนะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
โอ
ครับการัน้ตีครับเรื่องเหล็กไม่ต้องห่วงครับช่างบอยจัดเต็มทุกหลังครับ
ครับ ช่างบอยจะเต็มทุกหลัง
ไม่ต้องห่วงเลยครับแล้วเราการันตีหลังการขายอ่ะห้าเดือนมีปัญหาอะไรช่างบอย โทรมาหาช่างบอยได้เดี๋ยวช่างบอยไปหาถึงบ้านครับ
ครับ ครับ หรือว่าจะมาลองดูก็มาลองดูได้
ดูแลให้ ครับผม ใช่ครับผม
มาชมได้
มาชมได้นี่
โอ้ยแต่สีสันนี่ผมชอบช่างบอยคือทุกหลังนี่ในสองหลังนี่จบระบบไฟหมดไหมครับ
ครับ ใช่ครับผมเนี่ยอ่านหลังเนี่ยจะเป็นสีเก่า สีน้ำตาลที่เราเคยเคยได้ว่าทำขาย อยู่
ก็เป็นสียอดนิยมของครับ
ปกติครับผมแต่ทีนี้พอหลังของคุณป้า
ครับ
ที่ว่าหลังใหญ่อ่ะผมเอาสีให้มันสว่างขึ้น
อ๋อ
มันก็ดูเด่นขึ้น ครับผมเนี่ย
ครับ
ครับ แล้วก็พยายามเราจะไม่อยู่นิ่งพยายามพัฒนาครับอยากหาสิ่งดีๆให้ลูกค้า
อืม ครับ
ครับผม คือทุกอย่างอ่ะถ้าเวลาเราทำอะไรไปแล้วลูกค้าถูกใจลูกค้ามีความสุขลูกค้า happy อ่ะ
ครับ
ไอคนคนทำบ้านอย่างเราเนี่ยมันก็พลอยมีความสุขไปด้วย
ก็มีรอยยิ้มไปด้วย
ใช่ใช่ครับแต่ถ้าทำบ้านไปแล้วบ้านมีปัญหาอย่างนี้อูคนทำบ้านจะเครียด
ครับ
ครับผมไม่มีความสุข
โอ
ครับผมเนี่ยอยากให้ใช้ทนทนกัน
้ เนี่ยที่ทำออกมาแล้วก็จนได้ขยายสาขาสองขนาดนี้ต้องขอบคุณลูกค้าเนาะ
ใช่ครับต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยที่ช่วยอุดหนุนช่างบอย
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็ผมก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับจะไม่อยู่กับที่ครับจะเดินต่อไปเรื่อยๆอยากได้สิ่งดีๆให้ลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับผม
ครับ โอ้นี่สาขาสองนี่ที่ตัวที่ทำระบบไฟเสร็จข้างในก็จะเป็นโคมแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่
เออดูดีมากๆเลยติดโคมติดฝ้าเสร็จแล้วแล้วก็ทำเป็นโล่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
มีระบบตัดไฟ
ผม ใช่ระบบ อาร์ ซี พี โอ เหมือนเดิมครับกันดูดกันช็อตแล้วก็มีสายดินให้เรียบร้อยสามารถขอบ้านเลขที่ได้เลย
ครับ ครับ
ครับผมแต่เราจะไม่มีแบบให้ต้องไปขอต้องไปจ้างคนเขียนแบบเขาจ้างอีกทีหนึ่งเพราะว่าแบบเราจะไม่ค่อยตายตัว
ก็ไปจ้าง ครับ
ครับเราทำตามใจลูกค้าลูกค้าอยากได้แบบไหนเราทำตามใจลูกค้าหมด
อ๋อ ครับทำตามใจลูกค้าลูกค้าสั่งมาได้เลยหลังตัวนี้ก็จะมีแสนห้ามีสองแสนสามแล้วก็หลังเล็กนี้
ครับผม ใช่ ครับเนี่ยห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ครับ
โอ้โห
ห้าหมื่นห้าหลังนี้เป็นทรงจั่วครับดูครับ
เออ
เพดานสูงๆนี้เลย
โล่งมากๆเลย
ครับมันจะโล่งเนี่ยทรงจั่ว
แล้วก็เหล็กโคตรหนาเลยเหล็กเหล็ก
ครับผม ใช่ ครับ
อืม
นี่แต่หลังนี้ผมเอาหน้าต่างมาไว้ด้านหน้า
เอาเป็นการออกแบบพิเศษขึ้นไปอีกแล้ว
ครับ ครับหน้าต่างมาไว้ด้านหน้า
ครับ
ครับ นี่เข้ามา
ปกติหน้าต่างจะอยู่ด้าน
ครับ
ด้านข้างเนาะตัวนี้จะเอาหน้าต่างมาไว้ด้านหน้าอันนึง
ครับแล้วก็มีทึบทึบด้านหนึ่ง
อ๋อ
ครับมีมีมีทึบสองด้านแล้วก็จะมีหน้าต่างอีกด้านหนึ่ง ครับผม
เผื่อมีใครมาเรียกหน้าบ้านจะได้เปิดม่านออกดูหน่อยเอ้ยใครอะ
ใช่ใช่ใช่จะได้ไม่ต้องเปิดประตู
<laughs> จะได้ไม่ต้องเปิดอู้ออกแบบดีออกแบบดีครับ
ครับผม ตรงนี้ ตรงนี้
หลังนี้ ห้าหมื่นห้า
ถ้าลูกค้า ห้าหมื่นห้าตรงนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ประตู ขึ้นด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ลูกค้าเลือกได้หมด
ครับ
ครับผมตรงนี้
ในห้าหมื่นห้าถ้าทำเสร็จแล้วจะมีอะไรบ้างอ c เซสซอรี่สำหรับบ้านหลังนี้
ก็คือในห้าหมื่นห้าเนี่ยจะมี หนึ่งบ้านติด พี ยู โฟมให้เรียบร้อย
พี ยู โฟมบ้านเย็น
ครับผมใช่เย็นเลยครับ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าเลือกสีได้
ครับ
ครับตามใจลูกค้าเลยแต่สีอะผมจะมีการแนะนำลูกค้าว่า
ครับผม
ถ้าเป็นหลังคาสีนี้ เราควรทำข้างล่างสีอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะทำบ้านอ่ะ ผมจะเน้นคุมโทน ครับ มันจะสวยนาน
อ๋อ
ครับมันจะดูไม่ขัดไม่ขัดกันตรงนี้
ครับผม อ๋อ
ครับ
แอคเซสซอรี่
คือจะเน้นคุมโทนใช่ แล้วก็มีหน้าต่างให้สองจุด
ครับ
ครับ ระบบไฟมีเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยหมด ครับ
เรียบร้อย
นั่นแหละ ระบบสี พวกสีอะไรโดยใช้อย่างดีให้ครับ
ครับ
เห็นแต่ว่าหลังเล็กๆ แต่คุณภาพไม่เล็กแน่นอน จัดเต็มทุกหลังครับ
จะเต็มทุกหลัง
ครับไม่ต้องห่วงครับ
เอาไม่ต้องห่วงครับช่างบอยมีการเปิดเผยโครงสร้างให้ ทุกๆท่าน ตอนนี้คือข้างหน้านี่คือชัดเจนแล้วห้าหมื่นห้าแสนห้าแล้วก็สองแสนสาม
ครับผม ตอนนี้
เอาไปดูงานข้างในหน่อยเห็นนิดหน่อยจะได้เห็นว่าเออคนงานเรายังทำงานอยู่
ได้ได้ โอ้โห
นี่ก็เย็นมากแล้วสิบเจ็ดจะสิบแปดนาฬิกาแล้วคนงานเราแข็งขันมากๆเลย
ครับยังทำงานอยู่ ไม่อยากให้เห็นบ้านเลย
เนี่ย <laughs>
<laughs> บ้านรก <laughs> ครับ
บ้านโลกมากนะครับสาขาสองนะครับของช่างบอย
นี่ ครับ อันนี้มาเปิดหน้าบ้านตัวเอง
ก็จะ
ครับ
อืม
เนี่ยช่าง
นี่ช่างทีมช่างก็กำลังทำอยู่นะครับ
เพิ่งเลิกงานเพิ่งเลิกงาน ครับ นี่ เราเน้นอันนี้จะเป็นทรงโมเดิร์น
ครับ
อันนี้รุ่นห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามขึ้นสองหลังเลย
ครับเนี่ยขึ้นสองหลังเลยครับลูกค้าท่านใดสนใจ
ครับ
ทักมาถามกันได้ครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก สอง ศูนย์ เก้า
ครับ
ช่างบอยบ้านน็อคดาวน์
หรือถ้าอยากได้แบบหลังใหญ่ๆ
ครับผม
ห้าแสนสี่แสนสามแสนสี่แสนห้าแสน
ตัดไล่หมดครับผม
ไปสาขาหนึ่งมีตัวอย่างให้ชม
ใช่ครับผม
อ๋อ
นี่ จะจัดเต็มให้ทุกหลังครับไม่ต้องห่วงเลย ครับผม
<laughs> ครับวันนี้เรามาชมทั้งทั้งสองสาขาของช่างบอยแล้ววันนี้ก็ฝากมาอุดหนุนช่างบอยด้วยนะครับแล้วฝากติดตามอ่า YouTube ของช่างบอยบ้านน็อคดาวน์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าเราจะติดตามตรงช่องทางไหนนะครับก็ฝากด้วยวันนี้ก็ขอบพระคุณช่างบอยที่พามารีวิวบ้านสวยๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผม
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ